เรื่องเล่าตำนาน เรื่องตำนานถ้ำดาวเขาแก้ว สวัสดีครับเพื่อนๆ แฟนๆ ช่องเรื่องเล่าตำนานทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจความลี้ลับของถ้ำแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรี ที่ไม่ได้มีดีแค่หินงอกหินย้อยสวยๆ แต่ยังพกพาตำนานความเชื่อที่เล่าขานสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน ถ้ำที่ว่านั้นก็คือถ้ำดาวเขาแก้วครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะเรื่องราวที่เราจะเล่าต่อไปนี้ อาจจะทำให้คุณขนลุกสู้ หรือไม่ก็ต้องอุทานว่าจริงดี ไปเลยก็ได้ เพราะตำนานของถ้ำดาวเขาแก้วนั้น เข้มข้นและน่าติดตามมากๆ ถ้ำดาวเขาแก้ว ตั้งตระหง่านอยู่บนเขาแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับดาวแน่นอน แต่จะเป็นดาวแบบไหน ดาวบนฟ้าหรือดาวอย่างอื่น อันนี้ต้องติดตามกันต่อไปครับ เรื่องเล่าขานเกี่ยวกับถ้ำดาวเขาแก้วมีมากมายหลายกระแส แต่เรื่องที่โด่งดังที่สุด และถูกเล่าต่อกันมามากที่สุด ก็คือ เรื่องของดาวที่ตกลงมาจากฟ้านั่นเองครับ ว่ากันว่าในสมัยโบราณกาลมีดาวดวงหนึ่ง เกิดพลัดตกลงมาจากท้องฟ้า และร่วงหล่นลงมายังบริเวณเขาแก้ว แรงกระแทกจากการตกลงมาของดาวทำให้เกิดเป็นโพรงขนาดใหญ่ กลายเป็นถ้ำที่เราเห็นกันในปัจจุบัน แต่ดาวที่ตกลงมานั้นไม่ได้เป็นแค่ก้อนหินธรรมดาอย่างที่หลายคนคิดกันนะครับ เพราะชาวบ้านเชื่อกันว่า ดาวดวงนั้นเป็นดาววิเศษ เป็นดาวที่มีพลังอำนาจ มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ว่ากันว่าใครที่ได้เข้าไปในถ้ำดาวเขาแก้ว แล้วตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากดาววิเศษ ก็มักจะสมหวังในสิ่งปรารถนา นอกจากเรื่องดาวตกแล้ว ยังมีตำนานอีกเรื่องหนึ่งที่เล่าขานกันมาก็คือ เรื่องของฤาษีครับ ว่ากันว่าในอดีตเคยมีฤาษีตนหนึ่ง มาบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในถ้ำดาวเขาแก้วเป็นเวลานานฤาษีตนนี้มีตบะแก่กล้า มีญาณวิเศษ สามารถติดต่อกับเทพเทวดาได้ และด้วยอำนาจของฤาษีทำให้ถ้ำดาวเขาแก้ว กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้าน เรื่องเล่าเกี่ยวกับฤาษียังไม่จบแค่นี้นะครับ เพราะว่ากันว่าภายหลังจากที่ฤาษีตนนั้นสิ้นชีพไป อัฐิของท่านก็ได้กลายเป็นแก้วที่ส่องแสงระยิบระยับอยู่ภายในถ้ำและแสงที่ส่องออกมาจากแก้วนี้เอง ที่เป็นที่มาของชื่อเขาแก้ว และถ้ำดาวเขาแก้วนั่นเองครับ ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมครับ แต่เรื่องเล่าเหล่านี้ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของชาวบ้าน และถูกเล่าต่อกันมาจนถึงปัจจุบันทำให้ถ้ำดาวเขาแก้วไม่ได้เป็นแค่ถ้ำธรรมดา แต่เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญ ทางวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ เป็นที่ผูกพันกับความเชื่อ และวิถีชีวิตของชาวเพชรบุรีอย่างแนบแน่น ความสำคัญของถ้ำดาวเขาแก้ว ไม่ได้มีแค่เรื่องของตำนานและความเชื่อเท่านั้นนะครับ เพราะในแง่ของศิลปะและสถาปัตยกรรมถ้ำดาวเขาแก้วก็มีความโดดเด่นไม่แพ้ใคร ภายในถ้ำประดับประดาด้วยหินงอกหินย้อย รูปร่างต่างๆ ที่สวยงามตระการตา บางส่วนมีลักษณะคล้ายเจดีย์คล้ายพระพุทธรูปทำให้ผู้ที่ได้เข้าไปชม ต่างรู้สึกเหมือนได้หลุดเข้าไปในโลกอีกใบหนึ่ง นอกจากนี้ถ้ำดาวเขาแก้วยังเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญอีกด้วยนะครับ เพราะมีการค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีมากมายในถ้ำไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ โครงกระดูกมนุษย์โบราณ และภาพเขียนสีบนผนังถ้ำซึ่งแสดงให้เห็นว่าถ้ำดาวเขาแก้วเคยเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ปัจจุบันถ้ำดาวเขาแก้วได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอย่างมากในจังหวัดเพชรบุรี นักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศต่างเดินทางมาชื่นชมความงามของถ้ำมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมาศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาของถ้ำแห่งนี้ แต่ถึงแม้ว่าถ้ำดาวเขาแก้วจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ตลอดทั้งปี แต่ก็ยังมีข้อห้ามและข้อควรระวังบางประการ ที่นักท่องเที่ยวควรทราบ เพื่อเป็นการเคารพสถานที่และรักษาความสวยงามของถ้ำเอาไว้ ตัวอย่างเช่น ห้ามส่งเสียงดังรบกวน ห้ามสัมผัสหินงอกหินย้อย ห้ามทิ้งขยะในถ้ำและห้ามกระทำใด ๆ ที่เป็นการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ การเดินทางไปยังถ้ำดาวเขาแก้วก็ไม่ยากเลยครับ สามารถเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว หรือรถโดยสารประจำทางจากกรุงเทพมหานครได้ เมื่อเดินทางไปถึงจังหวัดเพชรบุรีแล้ว ก็สามารถเช่ารถหรือใช้บริการรถแท็กซี่ไปยังถ้ำดาวเขาแก้วได้เลยครับ สรุปแล้วถ้ำดาวเขาแก้วไม่ได้เป็นแค่ถ้ำธรรมดา แต่เป็นสถานที่ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และธรรมชาติ เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ตำนานและความเชื่อ เป็นสถานที่ที่ควรค่าแก่อนุรักษ์ และส่งต่อให้คนรุ่นหลังได้ชื่นชมต่อไป เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับเรื่องเล่าตำนานถ้ำดาวเขาแก้วที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความรู้ ความสนุกสนานและความเพลิดเพลินกันอย่างเต็มที่นะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวจังหวัดเพชรบุรี ก็อย่าลืมแวะไปชมความงามของถ้ำดาวเขาแก้วกันนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าตำนานตอนต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องเรื่องเล่าตำนาน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ